สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้ออกเดินทาง ไปอัปเดต การสร้างบ้าน ของเฮือนพ่อเฒ่าซีดเนาะก็ซึ่งว่า ทาง เอฟ ซี ของบ่าวลี่เนาะก็ได้สนับสนุนที่ว่าจะสร้างบ้านให้กับพ่อเฒ่าซีดเนาะ ทางบ่าวลี่เพิ่นก็ได้กะเกียมไปแล้วเนาะก็จะเป็น มื้อนี้ก็จะเป็นวันที่สองเนาะ วันที่สองวันที่สามของการสร้างบ้านเนาะเพราะว่าบ่าวอ้วนก็บ่ทันได้ไปอัปเดตที่ว่าบ่าวลี่เพิ่นก็ได้ นำอุปกรณ์การสร้างบ้าน เมื่อเนาะ ไปก่อนแล้วเนาะก็ถือว่า สองสามวันแล้วเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวอ้วนก็ สิญาดเวลาเข้าไปอัปเดต ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะก็มื้อนี้ถึงว่าบ่าวลี่เพิ่นก็ได้ออกไปก่อนแล้วมื้อนี้เนาะ บ่าวอ้วนก็หลังจากที่ว่าสำเร็จ จากภารกิจของบ่าวอ้วนแล้วก็บ่าวอ้วนก็สิได้นำไปอัปเดตการสร้างบ้านของพ่อเฒ่าซีด ให้ท่านผู้ชม เบิ่งเห็นนำกันเนาะว่าการสร้างบ้านของพ่อเฒ่าซีดเนาะ มันจะเป็นรูปทรงแบบใดลักษณะส่ำใดเนาะ จะน้อยใหญ่ส่ำใดเนาะ เฮาก็ค่อยไปติดตามรับชมกันอยู่ที่เฮือนของบ่าวอ้วนเพิ่นเลยเนาะที่ขอขอบมกขอบใจนำท่านผู้ชม และ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะที่ได้เข้ามารับชมคลิปบ่าวอ้วน เนาะตั้งแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆบ่าวลีเพิ่นก็นำมาเนาะขึ้นว่าบ่าวลีไปก่อนแล้วบ่แม่นเนาะ
สบายดีพี่น้อง
คือว่าไปก่อนไปไปค้างอยู่ไส
ย่างย่างเพราะว่าไปซื้อรถถีบให้อันน่ะเขาเจ้าอยู่ตลาดพุ่นจึงกลับมา
โอ้ คือว่าบ่าวลีออกไปก่อนบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นออกไปซื้อซื้อรถถีบให้น้องน้องหยังกับ
น้องบรรดากับน้องคำสอน
น้องบรรดากับน้องคำสอนเนาะโอโอเคโอเค แต่นี้เราสองคนก็สิได้ออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยพี่น้องพุ่นแหละอยู่ไกลพุ่น เอาเดินทางกันเลย โอเคเนาะเราก็ได้เดินทางมาฮอดที่ บ้านของเพิ่นเตรียมห้อยเนาะโอ้พี่น้องเพิ่นกำลังหามเอาไม้ไปใส่เนาะ น่าจะแม่นไม้แต่ว่าเพิ่นกำลังจะเตรียมเอาไป ใส่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ
มึงเอาไม้อ่ะ
ก็พอดีเนาะ
เนี่ยไม้อ่ะกินก็ได้สิ
เพิ่นกำลังจุดนี้เพิ่นก็กำลังเริ่มที่ว่าจะสานสานฝาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ก็พอดี เห็นลูกชายพ่อเฒ่าสร้างเพิ่นมาเนาะ สบายดี
อืม
เห็นยัง
ไอ้กินมือ
เอ้ย
อืม ทำไมมัน
พอดีบ่อ้วนก็เอาขนมติดมารถมานึงเนาะเอาขนมให้เพิ่นเนาะนี่ขนมให้พี่น้อง อ่ะ เอ้ย
เป็นเรื่อง
คักเนาะนี่บ่อ้วนก็ได้พอดีเอาขนมเก็บใส่ถุงมาเนาะเพราะว่า ทุกๆเทื่อที่เฮามามันต้องมี มีเด็กน้อยที่ว่ามาหาเนาะเฮาก็ต้องได้ขนม มานำ นี่บ่อ้วนก็จะได้ไปสำรวจบ่อนที่ว่าจะสร้างเรือนเนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องตัวนี้จะเป็นฝาเฮือนเนาะ ลายงามไม่ดีเนาะนี่ ลายนี่งามขนาดเล่นลายเนาะนี่ เอิ้น สร้างสารฝาเนาะ โอ้ งามเนาะสารฝาเนาะ เอิ้น นี่คือวิธีสานฝาเฮือนไปพี่น้อง อ่าแดดก็ร้อนเนาะ อ่าทุกคนพี่น้องแดดร้อนหลาย เนาะ เอาขนมให้เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ เอาว่าขนม อ่า จะคนสานฝานี่
สองคนสามคน
สอง สองคนสามคน โอ้ซอยกันเนาะ สานซอยกันสานซอยกันเนาะโอ้ ก็คือเขาเจ้าจะได้สานอยู่พุ่นเด้นี่อยู่ต้นไม้ได้เนาะ ต้นต้นไม้เฮาสานอยู่ห่มต้นไม้จะเย็นเนาะ โอ้นี่จะเป็นบรรดาไม้เนาะนี่ ไม้ก็จะเป็นไม้เหลี่ยมอย่างคักเนาะที่เขาเจ้าเกียม เกียมจะสร้างเนาะ ก็อยู่ใกล้ๆกับเฮือนพ่อเฒ่าสร้างเนาะ นี่ โอ้งามหลายแม่พี่น้อง เพิ่นก็จะได้ สานหัวนี่ ล้อมเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ โอ้เพิ่นเฮ็ดเตียงน้อยอยู่นอก นอนเล่นเนาะ นอนเล่นยามมื้อคืน เย็นดีเว้ยพี่น้องนี่โอ้งามหลายเนาะเฮือนพ่อเฒ่าสร้างก็เนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นที่ว่าเฮือนของ พ่อเฒ่าชิดเนาะ โอ้ สร้างเพิ่นก็ได้ตั้งเสาเรียบร้อยเนาะ นี่ เพิ่นก็จะได้ก่อ ก่อดินบล็อกขึ้นเนาะ ก่อดินบล็อกขึ้นแล้วเขาเจ้าก็ จะได้เทพื้น เนาะ
เป็นหาสิบแปด
เอาดินบล็อกก่อขึ้นให้หยังนี่เขาสิเทพื้นน่ะ
ก่อขึ้นแล้วก็ดินถมให้มันสูงขึ้น
โอ้เพิ่นก่อขึ้น ก่อขึ้นส่ำนี้แล้วเพิ่นจะเอาดินถมมันสูงเนาะ
ปักหินให้เท่เลย
หลังจากนั้นเพิ่นก็สิได้
มันจะได้ทุ่ม
เอาดินถมแล้วก็เทเลยเนาะ
ตามแนวลายเจ้า ตามแป้งหัว
อืมอืมอืม
ตามเส้นเฮ็ด ตามแป้งหัวตามเฮาเฮาก็แป้ง
ตอนนี้คือคือเพิ่นจะตั้งเสาแล้วแล้วหมดแล้วเนาะวันนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวเพิ่นก็จะได้รอท่าที่ว่ามันแข็ง
ดีเห็นใจแต่โอ้ก็จบมาหินนี่นี่นะ
แข็งแล้วเขาเจ้าจะเทเนาะแล้วเขาเจ้าก็จะได้ ตัดหลังคาเนาะ
ต้นหนวลนี่แล้ว
อืม โอ้ตัวนี้มัน
ยั่วมานี่แล้วนี่ต้นหนวล
เฮ็ดหยังอันนี้ขุดห้องน้ำอ่ะ
นั่นแหละ
เจ้าแม่นแล้ว
คือขุดน้อยแท้บ่ขุดใหญ่ตึม
น้อยอ่ะเขาโต
โอ้ก็อยากให้มันใหญ่โอ้เฮ็ดจะได้มาหินนี่
โอ้มีมะหินเนาะ นี่พี่น้อง
ไอ้โตเข้าแล้วนี่
ตัวนี้คือขุดห้องน้ำนี่
น้อยจัง
ขุดบักหินเนาะแม่นขุดดินเนาะ
มันหินบ่แม่นมันหินน้อยเด้มันหินใหญ่เด้
อ่าแฟนพี่น้องมันมันเป็นมักผามักนั่นน่ะ
แต่มันดาน
นี่จะตี
แถวนี้น่ะเนาะ คุณสร้างหมวกแดงน่ะสบายดีเพิ่นได้ดู
เจ้าสบายดีเจ้า
สบายดีสบายดี
จนมืดเลยกันหน่าย
สร้างนี่เป็นคนบ้านนี้หมดสร้าง
หน้าคือบ่ ยิ้มแย้มแจ่มใสหยังวะ
น่ะบูดว่ามึงหินลายนี่
บ่เห็นลาย
สร้างนี่เป็นคนบ้านนี้บ่ได้สร้าง
อ้าโธ่
คนพื้นฐานนะ
เอามากินเด้อขนมหนัง
เอาเอาขนมขนม
เจ้า
เอาบ่ขอเพิ่นสิไปให้เนาะ
มาไหนเลย โอ้
นอนเลยนี่เม็ด
เอาขนมก่อน
อ่าขอบคุณเยี่ยมใจ
อืม
นั่นเป็นนายบนเรืออ่ะ
อ่า
We start ยังไม่เลยดีกว่า
อ้าวเบาลีเบาขนมเบาติ เบาบ่มากิน
ใหญ่แล้วเนาะ
ตังบอกมา
เอาให้อันนั้นนะ
เอาไว้ให้
มามา
เด็กน้อยเนาะจักหน่อยเด็กน้อยเขามาเบิ่งเนาะเอาไว้ตอนเด็กน้อยเนาะ เรือนนี่จะเป็นสองห้องเนาะจะเป็นสี่ สี่เมตรคูณหกเมตรเนาะเรือนหลังนี้เนาะ หกเมตรแล้วก็จะได้ก่อออกไปที่ว่า
แม่เจ้าบุคคล บ่เป็นคน
เฮ็ดเรือนไฟคือเก่าเนาะก็จะเป็นแบบเรือนอ่าของพ่อเฒ่าสร้างแหละเนาะ นี่ เป็นแบบเดียวกันเลยเนาะเป็นสไตล์เดียวกันเลยเนาะ
สามารถและ
ก็
เอาแต่สามแสนหั่น
คือเนาะ
แฟนเฮ็ดตามวัด
ว่า
ไปกันบาดนี้
คือคือบ่ตั้งยับลงมามันซื่อกันเลย เรือนนี่
ทางนี้มันถมไหมอย่ามันเกลือน
คันเขาเจ้าตั้งยับมาซื่อกันนี่งามเนาะเรือนเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าที่ยับมาก็เขาเจ้าบกไม้นี่พี่น้อง นี่เขาเจ้าบกดินใส่ไม้ยันมันเกลื่อน คันตั้งชื่อเรือนพ่อเฒ่าสร้างเลยนี่งาม น้องเนาะ
จ้างจ้างมันก็ไหนก็คืออู้ตุ้ย
โอเคเพื่อนๆพี่น้อง สำหรับการมาอัปเดต
ล้างเอามือจิ้
การเริ่มสร้างบ้านของพ่อเฒ่าซีดเพิ่นเนาะ
ไอ้คนนึงเฮ็ดก็เฮ็ดจบเฮียนมัน
บ่าวอ้วนก็สิได้รีวิวไปคร่าวๆส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เลย คือเฮาสามคนเป็น
ไว้มื้อหน้าแล้วบ่าวอ้วนฮักสิเข้ามารีวิว
ตอนนี้
มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งตืมเนาะ ว่าการสร้างบ้านของพ่อเฒ่าชิดนี่มันจะสำเร็จส่ำใดเนาะ หลังจากที่ว่าสำเร็จแล้วมันสิสวยงามส่ำใดเนาะเราก็คอยติดตาม นำกันในตอนต่อไปเพื่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ว่าจะเป็นคลิปแบบใดจะได้อยู่ไสเราก็คอย ติดตามและให้กำลังใจกันต่อไปเพื่อนพี่น้อง สำหรับการเข้ามาอัปเดตการสร้างบ้านของพ่อเฒ่าชิด บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง